จากคุณป๊อปเปิลหกสามครับ
คุณป๊อปเปิ้ลหกสิบสามอยู่ในนี้ไหมคะ อ๋อมาแล้วค่ะ เอาเลยค่ะพี่เติร์ด
ยาวเหมือนกันนะ <laughs> เดี๋ยวจะพยายามอ่านนะ อ่าถึง ถึงคุณคียินดีด้วยที่ move on จากรักเดิมได้จนเปิดใจพบกับรักใหม่ที่ดี คุณคีเก่งมากอันดับหนึ่งเรื่องความเชื่อใจในตัวมิน ให้เวลาไม่เร่งรัดและยัง support มินในทุกๆเรื่องด้วยอันดับหนึ่งในใจ แล้วก็ to น้องเติร์ดครับ เออเขินๆนะ
เขินไม่กล้าพูดหรอกเอาสักหน่อยคนฟังจะได้คนเขียนจะได้ดีใจ
ครับก็ เอ่อเติร์ดเป็นคุณคีได้ดีมากๆเลยอุ้ยขอบคุณครับ จะบทเศร้า in love คุณกวนจะตึงหรือจะรั่วๆทำออกมาได้ดีเลย และดูสนุกสนานกับการทำงานมากอ๋อใช่ครับสนุกครับ
เออ
เออ part ร้องเพลงเยี่ยมมากเพลงรักที่เศร้าแต่เป็นเพลงรักนะ เป็นกำลังใจให้และรอชมผลงานในทุกๆด้านของเติร์ดเสมอ ฝากถึงนักแสดงท่านอื่นและผู้กำกับและทีมงานก็เป็นกำลังใจให้นะคะเวอร์ชัน Netflix ออกมาน่ารักค่ะ
โอ้ย
ขอให้ทุกๆคนเติบโตในเส้นทางที่เลือกและมีผลงานดีๆปังๆออกมาอีกนะคะ
โอ
from ป๊อปเปิลหกสามครับ
้ ว้าน่ารักมากๆค่ะจดหมายฉบับ